เมื่อพูดถึงการเขียน Resume หลายๆ คนคงนึกถึงการสมัครเรียนต่อหรือว่าการสมัครงานใหม่นะคะ วันนี้เรามีคำแนะนำองค์ประกอบในการเขียน Resume ที่ดีมาฝากน้องๆ นักศึกษากันค่ะ สำหรับน้องๆ นักศึกษาที่เพิ่งจบใหม่นะคะ ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าพวกประสบการณ์ต่างๆ รวมถึงกิจกรรมที่ทำในมหาวิทยาลัย เราควรจะนำมาใส่ Resume หรือเปล่า และถ้าจะนำมาใส่ควรมีประสบการณ์หรือว่ากิจกรรมไหนบ้าง ที่จะทำให้ เอช อาร์ เห็นแล้วเกิดความสนใจ เพราะฉะนั้นการเขียน Resume ที่ดีตั้งแต่แรกเริ่ม ก็อาจจะทำให้น้องๆ มีโอกาสในการถูกเรียกสัมภาษณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ การที่บริษัทจะคัดเลือกบุคลากรเพื่อเข้ามาทำงาน แรกเริ่มเลยเขาก็จะพิจารณาจาก Resume ก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นยังไง เรามารู้จักกับองค์ประกอบสำคัญที่ควรมีอยู่ใน Resume ทั้ง สิบ ข้อกันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลที่ติดต่อได้เพียงเบอร์เดียวเท่านั้น ข้อ สอง นะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ Career Objective Career Objective ก็คือการเขียนประมาณว่าเราต้องการประสบการณ์ในการทำงานสายนี้ หรือต้องการโอกาสในการพัฒนาความสามารถ ข้อที่ สาม นะคะ ก็คือการใส่ Executive Summary แทน Career Objective นะคะ ในการเขียน Executive Summary เนี่ย เป็นการสรุปโดยย่อที่เกี่ยวกับตัวเรานะคะ เช่น จุดเด่น คุณสมบัติ และคุณค่าที่มีต่อบริษัท เพื่อให้นายจ้างเขาได้รู้จักเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ ก็คือใช้ keyword เดียวกันกับที่บริษัทเขาได้ระบุไว้ในประกาศรับสมัครงานค่ะ ข้อที่ ห้า นะคะ ให้ข้อมูลบริษัทที่คุณเคยทำงานด้วย ข้อที่ หก นะคะ ระบุความสำเร็จออกมาเป็นข้อๆ ข้อที่ เจ็ด นะคะ ประวัติการศึกษาของเราให้น้องๆเอาไว้ที่ลำดับสุดท้ายเลยค่ะ ข้อ แปด นะคะ น้องๆไม่ต้องระบุ reference upon request นะคะ เพราะว่า เอช อาร์ เนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าผู้สมัครจะให้ข้อมูลบุคคลอ้างอิงได้ ก็ต่อเมื่อ เอช อาร์ เขาเป็นฝ่ายร้องขอเอง จึงไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ประโยคนี้เข้าไปใน Resume ของเราค่ะ ข้อที่ เก้า นะคะ น้องๆควรจะเรียงประสบการณ์ให้เป็นในรูปแบบของ bullet point นะคะ และข้อ สิบ ค่ะ soft skill แล้วก็ hard skill ต่างๆของเราก็ยังคงต้องมีอยู่ใน Resume ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเราสมัครงานในตำแหน่ง Project Management นะคะ เราก็ควรจะใส่ประสบการณ์ในช่วงมหาลัยลงไปด้วย เช่น ได้เป็นตัวแทนในการประสานงานของชมรม หรือว่าสามารถดูแลเรื่องต่างๆของกิจกรรมคณะได้ หรือหากเราสมัครตำแหน่งที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ เราก็ควรจะใส่กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเงินลงไปด้วย เช่น ได้เป็นเหรัญญิกของรุ่นหรือของคณะเป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างคะกับ สิบ องค์ประกอบของ Resume ที่ดี น้องๆจะเห็นได้ว่าประสบการณ์ในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยไม่ควรยกมาทั้งหมดนะคะ น้องๆควรหยิบเอาแต่ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่เราสมัครงานนั้นๆเท่านั้น แล้วก็ใส่ทักษะต่างๆที่เรามีจะช่วยให้ Resume ของเราเนี่ยเพิ่มความดึงดูดแล้วก็น่าสนใจมากขึ้น เดี๋ยวในบทถัดไปนะคะ เรามาเรียนรู้ถึง keyword ที่ควรใช้ในการเขียน Resume กันค่ะ แล้วพบกันนะคะ